สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็เป็น ท่าเรือของอุทยานนะครับที่ ไป อยู่อำเภอคุระบุรีนะครับ ก็ถึงท่าที่เข้าไป หมู่เกาะสุรินทร์นะครับ นี่ก็มีเรือกำลังออกนะ เรือหาปลาลำใหญ่ นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทะเลอันดามันไปหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่ง เรียกว่าเป็นหนึ่งในหมู่เกาะที่ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นี่เป็นหนึ่งใน อุทยานแห่งชาติทางทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นี่ครับก็มีป้ายหมู่เกาะสุรินทร์ถิ่นมอแกนแดนสนธยา นะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณท่าเรือนะครับ นู่นก็เป็น ท่าเรือสะพานปลานะครับ ตรงนี้ก็มีเรือจอดอยู่เหมือนกันนะครับเรือดำน้ำ ตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถข้างนอกก็จะเป็น บริเวณ ทางที่เข้ามานะครับแล้วก็มีท่าเทียบเรือสะพานปลาหลายแห่ง นี่เป็นร่องน้ำที่เข้ามาฝั่งนู้นเป็น ภูเขานะครับ ถนนใหญ่จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ต้องเข้ามา กำลัง บ่ายๆเย็นๆนะครับอากาศกำลังสบาย นี่ครับ ตอนนี้เป็นเรือของซาบีน่าทัวร์นะฮะ ติดสี่เครื่องเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ นี่เป็นเรือดำน้ำนะครับ เรือไม่ใช่เรือที่ดำน้ำเรือที่พาคนไปดำน้ำนะครับ นี่ครับก็จะมีบริเวณ กินข้าวบริเวณพักเล่นอะไรกัน นี่ข้าว อุทยานแห่งชาติสุรินทร์นะครับคนไทยห้าสิบบาทผู้ใหญ่ห้าสิบบาท เอ้ยผู้ใหญ่ร้อยบาทนะครับต่างประเทศ ห้าร้อยบาทครับ ตรงนี้ก็เป็น ตัวอาคารครับ